คือทางสถาบันชุมชนท้องถิ่นพัฒนาเนี่ยร่วมกับภาคีภาคประชาสังคมที่ทำงานกับชุมชนฐานรากนะครับไม่ว่าจะทำเรื่องเกษตรกรรมยั่งยืนความมั่นคงอาหารเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติเรื่องพลังงานที่ยั่งยืนและอื่นๆเนี่ยเราเห็นตรงกันว่าประเด็นปัญหาเรื่องโลกร้อนหรือการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ที่กระทบต่อประชาชนทั้งหมดโดยเฉพาะคนชายขอบคนรากหญ้านะครับประเทศไทยเองเนี่ยทั้งในเชิงความเข้าใจทั้งในเชิงนโยบายนะครับมันจะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนในระดับบนโดยแค่ตอบโจทย์ว่าเศรษฐกิจไทยจะไปรอดกับภาวะโลกร้อนยังไงไม่ได้มีโจทย์หรือไม่ได้มีความ มุ่งมั่นที่จะสนับสนุนนะครับเรื่องความเข้มแข็งของชุมชน หรือความเข้าใจที่มีว่าชาวบ้านประสบปัญหาเรื่องนี้อย่างไรและจะส่งเสริมการปรับตัวยังไงคนที่ทำงานกับภาคชุมชนภาคประชาสังคมมาตลอดเนี่ยเราจึงมารวมตัวกันภายใต้ชื่อว่า Thai Climate Justice for All พอเราได้รวมตัวกันเนี่ยเราก็เลยทำงานทั้งงานวิชาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารเผยแพร่องค์ความรู้จากต่างประเทศมาหรือทำงานศึกษาของเราเองขึ้นมาในอีกด้านหนึ่งก็คือเราก็ทำเรื่องของงานสร้างองค์ความรู้ไปสู่กลุ่มคนต่างๆด้วยการฝึกอบรมในขณะเดียวกันเราก็ยังทำมิติในเชิงนโยบายก็คือเราสร้างเวทีนโยบายหรือทำเป็น policy dialogue ในแต่ละประเด็นขึ้นมาพอเราเข้าสู่ปี 66 นะครับเราก็เห็นว่าก้าวต่อไปที่นะครับเราเนี่ยทำแค่การสร้างกระแสการรณรงค์ยังไม่พอนะครับเราจะต้องลงไปส่งเสริมถึงในระดับฐานรากนะครับเราจึงต้องสร้างงานวิจัยจากความรู้ที่เรียนรู้ร่วมกันระหว่างชุมชนกับองค์ความรู้ข้อมูลจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศจากทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมาโดยเริ่มจากการเลือกพื้นที่ที่ชุมชนต่างๆในแต่ละระบบนิเวศซึ่งเผชิญปัญหาต่างกัน นะครับนอกจากระบบนิเวศต่างกันแล้วมีระบบการผลิตนะครับมีเรื่องของความเปราะบางหรือความเสี่ยงต่อภูมิอากาศที่แตกต่างกันเหล่านี้เริ่มเป็นเคส นำร่องก่อนนะครับโดยทำการทดลองว่า ชาวบ้านเขาเนี่ยมองปัญหาเหล่านี้ยังไงนะครับโดยมองด้วยวิถีจากโลกทัศน์หรือประสบการณ์ชีวิตของเขา เริ่มจากพื้นที่กาญจนบุรีครับก็เป็นพื้นที่ที่ มีความโดดเด่นจากวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง อยู่ในพื้นที่ทุ่งใหญ่นเรศวรซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสมบูรณ์ด้านความหลากหลายชีวภาพและความหลากหลายทางวัฒนธรรมโดยเราร่วมกับทางสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล ที่เขามีการทำงานศึกษาและทำงานร่วมกับชุมชนในพื้นที่ต่อเนื่องมาเป็น10 ปีแล้วนะครับแล้วเขากำลังศึกษาเรื่องของ อาหารและโภชนาการภายใต้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยเจาะลึกไปว่า เราอยากจะรู้ว่าชุมชนมองเรื่องผลกระทบเรื่องภูมิอากาศจากวิถีวัฒนธรรม ของวิถีคนกะเหรี่ยงที่นั่นยังไงนะครับแล้วผลกระทบที่ว่านั้นเนี่ยเขาเนี่ยมีการปรับตัวมีบทเรียนที่ผ่านมาอย่างไรบ้างนะครับ มันจะนำไปสู่ขั้นต่อไปนะครับว่าแล้ว การออกแบบการปรับตัวนี่น่าจะเป็นคำตอบซึ่งไม่ใช่คำตอบแค่ ชุมชนในพื้นที่ของเขาเองนะครับแต่มันอาจจะเป็นคำตอบเรื่องวิถีของชาติพันธุ์นะครับในระบบนิเวศผืนป่าที่เขาจะปรับตัวกับภาวะโลกร้อนได้อย่างมั่นคงนะครับ ในพื้นที่ที่2ครับคือพื้นที่ที่สระแก้วเนี่ยเราร่วมมือกับทางศูนย์วนศาสตร์ชุมชนเพื่อคนกับป่าหรือ RECOFTC ซึ่งเป็นศูนย์ที่ทำงานวิชาการและงานฝึกอบรมเกี่ยวกับเรื่องการจัดการป่าชุมชนเราอยากจะรู้ว่า จริงๆแล้วชีวิตของชาวบ้านที่นั่นนะครับ ที่จัดการป่าชุมชนเนี่ยนะครับเขามองป่าชุมชนต่อการ สัมพันธ์กับเรื่องภูมิอากาศอย่างไรบ้างนะครับป่าชุมชนอาจจะมีบทบาททั้งเรื่องบรรเทาภัยพิบัติหรืออาจจะมีบทบาททั้งเรื่องสร้างความมั่นคงอาหารยามที่เกิดภาวะโลกรวนขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เอ๊ะชาวบ้านเองก็อาจจะได้รับผลกระทบเนี่ยเขาจะ หาทางปรับตัวยังไงนะครับกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับโดยทาง RECOFTC เองก็ใช้เครื่องมือให้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของภูมิอากาศแล้วก็ดูเรื่องของการรูปแบบการจัดการป่าชุมชนนะครับว่ามันได้ทำหน้าที่ต่างๆ สร้างบริการทางนิเวศและสังคมเศรษฐกิจยังไงนี่ก็จะเป็นโมเดลสำคัญครับว่าเราอยากจะให้ได้คำตอบว่าเวลาชาวบ้านการจัดการป่าชุมชนเขาไม่ได้มีไว้เพื่อขายคาร์บอนให้กับภาคส่วนที่ไม่ยอมลดคาร์บอนตัวการจัดการของชาวบ้านนี่แหละวิถีป่าชุมชนของชาวบ้านนี่แหละมันเป็นคำตอบอยู่ในตัวเองอยู่แล้วที่จะช่วยลดภาวะโลกร้อนนะครับที่จะปรับตัวได้อย่างยั่งยืน คือพื้นที่ทะเลและชายฝั่งเนี่ยจัดได้ว่าเป็นระบบนิเวศที่เผชิญความเปลี่ยนแปลงจากภูมิอากาศที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงของนิเวศชายฝั่งคือเช่นป่าชายเลนนะครับทีนี้ ขณะเดียวกันพื้นที่ชายฝั่งก็เป็นพื้นที่ที่ภาคส่วนต่างๆอยากจะมาจับจ้องเรื่องการปลูกป่าเพื่อทำคาร์บอนเครดิตเพราะว่าป่าชายเลนระบบนิเวศชายฝั่งมันเป็นระบบนิเวศที่โตเร็ววัดคาร์บอนได้ง่ายใช่ไหมครับเราก็เลยเริ่มไปทำคุยกับทางมูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับซึ่งเขาก็ทำงานสนับสนุนพื้นที่ เปล็ดในที่จังหวัดตราดเราไปเก็บข้อมูลเลยครับว่าชาวบ้านเนี่ยพึ่งพาประโยชน์จากทรัพยากรชายเลนทรัพยากรทะเลอย่างไรนะครับรวมทั้งป่าบกด้วยนะครับสวนต่างๆด้วยแล้วชาวบ้านได้รับผลกระทบอย่างไรนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่เรื่องของการออกแบบการจัดการทรัพยากรชายฝั่งให้เกิดความยั่งยืนนะครับ คืออีสานนี่ก็เป็นน่าสนใจครับเพราะเราก็เลือกจากวิถีมิติของเกษตรกร นะครับโดยเฉพาะเกษตรกรที่ทั้งทำนาทั้งปลูกผักโดยเฉพาะในดินแดนที่เรียกว่า ไม่มีชลประทาน คำถามคือเกษตรกรที่เป็นกลุ่มหลักนะครับที่เผชิญความเปลี่ยนแปลงประสบปัญหาเหล่านี้ มันมีทางออกอย่างไรให้กับเกษตรกรแล้วก็พบว่าที่มหาสารคามเองนะครับทางเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือกภาคอีสานมีการทำงานร่วมกันระหว่างนักพัฒนา ทางผู้นำชุมชนแล้วก็นักวิชาการในพื้นที่นะครับในการศึกษาเรื่องผลกระทบการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศอยู่อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวเรื่องหนึ่งเรื่องการจัดการพันธุกรรมนะครับเมล็ดพันธุ์หรือพันธุกรรมไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือพืชพันธุ์ผักต่างๆเนี่ย เรื่องที่2คือการจัดการน้ำในระดับท้องถิ่นเองนะครับก็เป็นบททดลองกับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มหนึ่งขึ้นมานะครับทดลองเรื่องของการปลูกผักภายใต้การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศสิไม่ใช่จากแค่ภูมิปัญญาดั้งเดิมอย่างเดียวแต่ยังประสานกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้วเอามาออกแบบวางแผนจัดการแปลงของตัวเอง จะทำแปลงแบบไหนในภาวะน้ำท่วมแปลงแบบไหนในภาวะที่ร้อนจัดสิ่งเหล่านี้น่ะมันต้องออกมาจากบททดลองของพี่น้องเกษตรกร คือที่แม่น้ำโขงเนี่ย ชุมชนหรือภาพรวมคนในสังคมเข้าใจอยู่แล้วว่าได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการสร้างเขื่อนแต่ว่าเราเห็นมากกว่านั้นไงครับ เราเห็นว่าผลกระทบเนี่ยเรื่องเขื่อนนะครับมันยังโยงใยไปถึงผลกระทบเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศด้วยมันสัมพันธ์กับภูมิอากาศที่ทำให้เกิดฝนได้เกิดปริมาณน้ำในเขื่อนว่าเขาจะบริหารน้ำในเขื่อนอย่างไรเช่นเดียวกันถ้ามองจากมุมของชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยประสบการณ์ที่เขาต้องหาปลาที่เขาต้องปลูกผักริมชายฝั่งและทำสวนเกษตรอื่นๆเนี่ยเขาเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะครับถ้าชุมชนได้มีการเรียนรู้นะครับเราดึงองค์ความรู้เหล่านี้ออกมาแล้วก็ดูเรื่องการปรับตัวของเขาไม่ว่าจะเป็นการไปฟื้นฟูแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลาอนุรักษ์สัตว์น้ำอนุรักษ์ระบบนิเวศตามธรรมชาติของแต่ละถิ่นแต่ละที่เนี่ย มันจะสร้างความสามารถในการพึ่งตนเองในการเผชิญกับโลกร้อนภูมิอากาศได้ดีมากยิ่งขึ้นไหมนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็เลยชวนร่วมกับทาง สมาคมเครือข่ายองค์กรชุมชนลุ่มน้ำโขงนะครับ7จังหวัดในภาคอีสานนะครับโดยลองวาง พิกัดก็คือพื้นที่นำร่องไว้ที่บึงกาฬนะครับที่บุงคล้านะครับที่จะลองสร้างพื้นที่การเรียนรู้ออกมาถ้ามันได้คำตอบที่ดีนะอย่าลืมนะครับเครือข่ายชุมชนริมน้ำโขงเนี่ยอีกมหาศาลที่จะเป็นบทเรียนที่ก่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดภูมิภาคลุ่มน้ำโขงได้ครับ ในโอกาสที่จะมีการเลือกตั้งในตอนนั้นนะครับ เราอยากจะถามกับพรรคการเมืองนะครับด้วยเสียงของประชาชนที่จับเรื่องนี้มาทุกๆประเด็นเลยนะครับว่าเขามีนโยบายอย่างไรนะครับแล้วจึงอยากจัดเวทีเหล่านี้ขึ้นมาโดย พรรคการเมืองซึ่งเขาก็ต้องหาเวทีที่จะมาตอบคำถาม กับสาธารณะอยู่แล้วนะครับที่น่าสนใจคือพรรคการเมืองทั้งหมดที่มาเนี่ย มีเพียงไม่กี่พรรคหรอกครับ ที่ตอบคำถามจากวิธีคิดเรื่องการปกป้องสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังส่วนใหญ่มักจะเป็นการตอบคำถามเรื่องสิ่งแวดล้อมในฐานะก็คือเพื่อเอื้อต่อ นโยบายเศรษฐกิจระยะสั้นนะครับหรือเป็นการตอบคำถามเพียงแค่การแก้ปัญหาที่ปลายทางแต่สิ่งที่เราเห็นความก้าวหน้ามากขึ้นก็คือในรัฐสภานะครับเราเห็นการเอาประเด็นไม่ว่าจะการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนะครับประเด็นเรื่องฝุ่น PM 2.5 นะครับประเด็นเรื่องพลังงานและอื่นๆเป็นประเด็นสำคัญที่ในรัฐสภาโดยพรรคการเมืองอย่างเช่นพรรคฝ่ายค้านก็เอานโยบายต่างๆเหล่านี้ไปใช้ในการ ตั้งคำถามหรือตรวจสอบผมคิดว่าถ้าไม่มีเสียงของประชาสังคมเนี่ย ลำพังองค์ความรู้นะครับลำพังข้อเสนอหรือแรงขับเคลื่อนจากพรรคการเมืองอย่างเดียวไม่มีทางพอนะครับ แต่เรายังไปไม่ถึงนะครับความเข้าใจเชิงลึกของพี่น้องประชาชนนะครับเขาเข้าใจยังไงเขาเห็นความหมายยังไงเขาดำรงชีพยังไงต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ เนื่องจากว่า มันมีเวทีขอบที่ทางสหประชาชาตินะครับจัดทุกปีเวทีขอบคือเวทีที่ประเทศสมาชิกภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเข้ามาประชุมเพื่อกำหนดนโยบายติดตามความก้าวหน้านโยบายแต่เวทีขอบของสหประชาชาติเนี่ย การมีส่วนร่วมหรือเสียงของประชาชนไปถึงเวทีของสหประชาชาติเนี่ยน้อยมากเมื่อเราเห็นว่าเมื่อ UN กำลังจะจัดเวทีขอบช่วงประมาณพฤศจิกายนนะครับ เราก็เลยคิดว่าถ้าเราเกิดเวทีของภาคประชาชนขึ้นมาเสียเองที่จะรวมพลังนะครับกลั่นกรองข้อเสนอสร้างการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่ง เราทำให้ประชาชนที่เคลื่อนไหวเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศจากทุกสารทิศนะครับที่ทำงานกับชุมชนรากหญ้าจริงๆเนี่ยมันร่วมตัวกันเรียกว่าเกือบทั้งหมดของประเทศนับว่าเป็นครั้งแรกเลย
ประชุมสหประชาชาติCOP 28 1. ยืนยันหลักความเป็นธรรมทางสภาพภูมิอากาศให้ชัดเจน ในหลักความรับผิดชอบที่แตกต่าง
นโยบายการคุ้มครองสิทธิชุมชน ผู้หญิงและกลุ่มเปราะบาง ให้รัฐดำเนินนโยบายคุ้มครองสิทธิชนเผ่าพื้นเมือง สิทธิชุมชน มีนโยบายการบูรณาการมิติความ เสมอภาคระหว่างเพศ
ในกรณีนี้ก็เข้าใจว่ากำลังพูดถึงเรื่องนโยบายที่เกี่ยวข้องกับ การซื้อขายคาร์บอนหรือว่าการลดโลกร้อน หรือว่านโยบายของการตั้งรับปรับตัวก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเข้าไปถึงเขาเนี่ยนะคะ
โดยมีกระบวนการทำงานก่อนเวทีคือแต่ละกลุ่มก็จะต้องไประดมความคิดเห็นสำรวจข้อมูลและทำข้อเสนอเชิงนโยบายของแต่ละกลุ่มขึ้นมานะครับแล้วเราก็ร้อยเรียงมาสู่เวทีร่วมกันนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะผลักดันให้เกิด เช่นถ้าเรามีคณะกรรมาธิการของรัฐสภาที่ประชาชนมีส่วนร่วม เป็นกรรมาธิการที่ดูแลประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโดยตรงนะครับอาจจะพ่วงประเด็นความหลากหลายชีวภาพและอื่นๆเข้ามาเนี่ยมันจะได้มีพื้นที่เชื่อมระหว่างการเมืองภาคประชาชนกับการเมืองในรัฐสภานะครับที่จะเอาข้อเสนอต่างๆเหล่านี้ไปสู่การพูดคุยแลกเปลี่ยนการ ออกแบบและติดตามนโยบายจริงจังอันนี้คือสิ่งที่เราหวังว่าจะขับเคลื่อนให้เกิดผลสำเร็จขึ้นมาครับ คือภาคประชาชนโดยเฉพาะชุมชนที่เดือดร้อนจากโครงการพัฒนาต่างๆถ้าเราเอาประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ย นะครับ ไปช่วยเสริมกระบวนการเรียนรู้ของเขานะครับด้านหนึ่งเนี่ยชุมชนต่างๆเหล่านี้เขาจะเห็นมิติผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่รอบด้านมากขึ้นในด้านที่2นะประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศจะไปช่วยเสริมเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์การขับเคลื่อนในประเด็นต่างๆของกลุ่มพี่น้องประชาชนแต่ละกลุ่มมากยิ่งขึ้นนี่แหละครับพอเรามีความคิดแบบนี้เราก็เลยลองประสานงานกับกลุ่มเครือข่ายต่างๆว่าเราจะเป็นชุดการเทรนนิ่งชุดการฝึกอบรมให้ทีนี้ เนื่องจากประเด็นปัญหาเรื่องโลกร้อนที่ผ่านมาเนี่ยเราเนี่ยอาจจะเห็นมิติในเชิงกายภาพในเชิงสังคมในเชิงโครงสร้างเนี่ยเยอะแต่เราอยากจะเริ่มบททดลองใหม่ๆทดลองว่าเอ๊ะถ้าเราจัดบททดลองการอบรมเรื่อง การเชื่อมโยงกับธรรมชาติหรือ Nature Connection ขึ้นมานะครับอาจจะเป็นการเชื่อมโยงในภาพรวมก่อน แล้วเราก็ให้ input ประเด็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเข้าไปนะครับซึ่งเราหวังว่า บททดลองแล้วเนี่ย มันน่าจะทำให้มิติเรื่อง สิ่งแวดล้อมมันมีทั้งมิติด้านข้างนอกก็คือการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบการเปลี่ยนแปลงเชิงพฤติกรรมกับมิติคือการเปลี่ยนแปลงในเชิงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของเราเอง หวังว่ามันจะเติบโตและมันขยายผลยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นบททดลองหนึ่งที่เราลองใช้ดูนะครับ คือจากการทำงานทั้งหมดในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เราวางแผนที่จะยกระดับต่อไปนะครับสิ่งที่เราอยากจะวางแผนขับเคลื่อนโดยทิศทางหลักๆอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการวิจัยสร้างองค์ความรู้นะครับโดยเฉพาะขณะนี้เนี่ยมีโจทย์ทางนโยบายสำคัญสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ พัฒนาร่างการกฎหมายการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเราอยากจะมีงานวิจัยเพื่อตอบโจทย์หาข้อเสนอทางนโยบายและกฎหมายเหล่านี้ ในกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มงานเรื่องของการ พัฒนาฝึกอบรมและการสร้างกระบวนการเรียนรู้เราจะไปสร้างความร่วมมือกับสถาบันการศึกษา ในขณะเดียวกันงานเรื่องงานอบรมกับกลุ่มเป้าหมายโดยตรงนะครับอันนี้เราก็ยังขยายผลนะครับเพราะว่ามีเครือข่ายประชาชนจำนวนมากที่อยากจะทำความเข้าใจปัญหาเห็น เรื่องของความเป็นธรรมภูมิอากาศและเห็นเรื่องการปรับตัวที่ชัดเจนต่อมาครับก็คืองานเรื่องของการประสานภาคีเครือข่ายเพื่อการขับเคลื่อนในทางนโยบายครั้งนี้เราจะเกิดความร่วมมืออย่างน้อย3ภาคีหลักๆก็คือตัวสถาบันชุมชนท้องถิ่นพัฒนาเองที่จะทำหน้าที่บุกเบิกทั้งงานวิชาการและงานนโยบายด้านการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ขณะเดียวกันเราก็ร่วมมือกับทางสมัชชาองค์กรเอกชน นะครับด้านการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ และก็คณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติด้วยนะครับในการทำการขับเคลื่อนในประเด็นเรื่องสิทธิในสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศด้วยสุดท้ายครับก็คือเราอยากจะจับมือกับ ภาคราชการสำคัญก็คือกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่ที่เราจะทำงานร่วมกันพร้อมๆไปกับการ ประเด็นผลักดันเสนอในทางนโยบายเราคงมีเวทีไดอะล็อกทางนโยบายกับทางกรมและกับทางภาคี ต่างๆมากยิ่งขึ้นครับเนี่ยครับคือทิศทางที่เราจะขยายผลนะครับในช่วง2ปีจากนี้ไป